ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชจิมมี่ พชณกรมาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันถึงเรื่องทำไมถึงจะต้องสอบเขตแนะนำเป็นเบื้องต้นเลยนะครับ ว่ามีความสำคัญมากเป็นเบื้องต้นเลย ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะมีการตกมาตายกันได้นะครับ เพราะว่าเมื่อเราซื้อที่ดินแล้วเนี่ยถ้าเราไม่สอบเขตเนี่ย เขตอ่ะมัน มันมีการเคลื่อนมีการขยับ แล้วก็มันขยับไปนิดหน่อยเนี่ย แล้วเราไม่สอบเขตให้แน่นอนเนี่ย แล้วเวลาก่อสร้างขึ้นมาเนี่ย แนวกำแพงมันไปล้ำที่เขาขึ้นมาเนี่ยครับ มันก็จะเกิดปัญหา ครับ ปัญหาคือรื้อนะครับ เออ อันนี้ตกตกมาตายเลยเวลาโอนก็โอนไม่ได้เพราะเป็นคดีฟ้องร้องกันเขาไม่ยินยอมครับ เออ มันเกินก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันขาดนะครับ เออ เสียตังค์เสียตังค์แน่ครับ เออ โค้ชเคยมีเพื่อนอยู่ไป ไปรับเหมาครับ เออ ไปรับเหมาสร้าง สร้างสร้างบ้านครับ เออ เป็นเพื่อนของโค้ชเอง ก็ที่รับเหมาเนี่ยก็ทำทำตามชี้จุดตำแหน่งตามที่เจ้าของบ้านแนะนำให้สร้างครับ เพื่อนของโค้ชเนี่ยก็ไป ไปสร้างให้ครับไปสร้างให้แล้วก็เจ้าของบ้านมาชี้ และข้างเคียงเขาก็มาชี้เหมือนกันว่าประมาณนี้ครับ เออ แล้วก็สร้างกัน เออ สร้างเกือบเสร็จแล้ว เออ แล้วพอตอนหลังเนี่ย เออ เหมือนกับทาง ทางเจ้าของบ้านที่ที่เขาบอกมาชี้เนี่ยข้างเคียงเนี่ยเขาเขาไม่มั่นใจเขาเลยไปสอบเขตอีกรอบหนึ่ง เออ ทีเนี้ยเกิดปัญหาแล้วครับ คือ บ้านอ่ะเขาสร้างเขาแนว แนวต่อเติมห้องน้ำต่อเติมแนว แนวตรงโซนครัวไปล้ำที่เขาครับ เออ ไปล้ำที่เขาเพราะว่าเขตอ่ะมันมันเป็นเขตที่ที่เขา ไม่ได้สอบเขตมานาน แล้วเขตมันก็เลยผิดเพี้ยนเป็นการจำกันเออของโค้ชอ่ะที่ไปรับรับจ้างทำให้เนี่ย เจ้าของบ้านหลังนั้นอ่ะ ต้องถึงกับต้องซื้อที่ดินเขาเลยนะครับ ซื้อแพงด้วยครับ เออ อันเนี้ยว่าก่อนที่เราจะซื้อที่ดินเนี่ยที่ว่าเราอ่ะจะต้องสอบเขตก่อนนะครับ เออ ถ้าถ้าไม่สอบเขตเนี่ยตรงเป๊ะมันก็ไม่มีปัญหา แต่เกิดถ้าเกิดเขตมันเคลื่อนขึ้นมานะครับ เออ เออมันก็จะได้ไม่คุ้มเสียครับ เพราะว่าสอบเขตก็แค่ไม่กี่บาทเองนะครับ ช้าหน่อยหน่อยแต่จะช้า นิดนิดหน่อยแบบเนี้ยแต่ มันเป็นสาระสำคัญครับ ซึ่งโค้ชก็ไม่อยากให้ใครมา มาพลาดมาตกมาตายแต่ยังไม่เริ่มต้นเลยแก้ปัญหากัน เออเสียเงินซื้อที่มา ซื้อเอ่อทำบ้านเสร็จโอนไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยเอออันเนี้ยเป็น step step แรกเลยที่ว่าห้ามมองข้ามเด็ดขาดเลยนะครับครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยๆนะครับเออที่ว่าก่อนที่จะขึ้นโครงการอะไรที่เราห้ามมองข้ามเด็ดขาดเลยนะครับครับ มีอะไรก็โทรมาปรึกษาพูดคุยกันนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็พาขึ้นโครงการบ้านสำหรับน้องๆที่มีความตั้งใจ แล้วก็คิดว่าจะไปต่อด้วยกันจริงๆนะครับเออคือ ตั้งใจที่จะทำครับมามองมองสิ่งดีๆสำหรับอนาคตเราข้างหน้าว่าเราจะไปกันยังไงเงี้ย เพื่อลูกเพื่อครอบครัวเราเงี้ยครับอ่ะมาครับเดี๋ยวโค้ชจับมือทำไม่ปล่อยให้จอดกลางทางครับ ครับ